ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ
ไปยำหน้าใช้ไอ้ซัก ไอ้ซักหาอยู่
ต่อใส่ดงใส่ดิน
ป่วน มีคนเบิ่งอีก สาธุนะคะนี่หลังคานะคะระวังเด้อค่ะ คือเสามันยังบ่
อย่าพึ่งเอามาหลายโตเลยนะ
บ่แน่นปานใดนะมันโยกอยู่นะ
โตโต
โอ้คุณชายโป้ยขึ้นข้างบนมาสัน
เอาเสียบผมท่านมาอยู่
อันนี้
ก้อนนี้ก้อนนี้
ถ้าหนูเป็นผู้ผู้หญิงนี่ผู้ชายเนี่ยหนูขึ้นแล้วได้นี่
มา
อือหือ
ขึ้นมาก็ได้บริยากขึ้นรถ
เฮ้ยไม่ใช่เป็นผู้หญิงมันขึ้นไม่ได้เนื่องจากหนูหัวพระ
เออเอาแบบนี้
ได้แต่มองเขาอยู่ข้างล่างให้กำลังใจ
แม่นแล้ว
กำลังจะเตรียมตัวไปนะคะ มาดามเมืองโพนะคะ
ไปทางไหนเดี๋ยวนี้
จะไปเลี้ยงหมา
เลี้ยงไม้ใช่คือพวกเขา
นัดกับหมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่เขาเที่ยงมัน
ฮะ
จะนอนกับเขามาก
เออ
มีมีครีมล็อกเนี่ย
คลิปล็อกบ่มี
เจ้าคลิปล็อกบ่
มีปะมีอยู่แล้ว
หนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งไป
คลิปล็อกที่ล็อกจังไหน
อ๋อใครมีไปนี่เหรอ
อย่าเพิ่งเอาขึ้นมาไว้ซะก่อน
มีเสื่อมง่าย
เออวันนั้นสิกล้าไว้นี่ละเราขึ้นไปล็อก
ฮะ อ้าวเป็ดได้ทำอะไรคะคุณเป็ด
มีบ่ล่ะบ่มีก็บ่เป็นหยัง
พี่น้องเอ้ย
ฉันอยู่เฮือนแล้วไม่ต้องไปเอา เออ
อ่ะหนูสู้ๆ
เอา
ขาดแต่ไอ้สักเด้อค่ะพี่น้อง ไอ้สักดำหน้า
ไม่เจ้าอยู่ไสไม่เจ้าประบ้าน
ถ้าบ่มีเวียกก็มานำกันเบิดเถอะล่ะ เป็ดนี่ว่างตลอดเป็ดนี่
ว่างเสมอ
หัวใจก็ยังว่างพะนะ
หัวใจก็ว่าง
บ่เอาเลยมันวะ
บ่
บ่
ถึกใจเนาะถึกใจมาก
ยิ้ว คักหลายถึกใจคัก
โอ้แต่คุณมีมือเชื่อมบืนเนาะเนาะ
สาธุสาธุนะคะ
แม่มีมาโตกันมันมี
อ่ะครีมล็อก
เอามาเลย โยนโยนครับโยนอย่างที่เลย
เดี๋ยวแม่หาข้าวขึ้นดู เออ โอ้เปิดโอกาสแล้วเนาะบัดนี้เนาะฟ้าเปิดแล้ว
เดี๋ยวบกี่ชั่วโมงแล้วจะนอนก็ไม่เลย
บ่
พยากรณ์อากาศบ่น่ะ
เฮ้ยบ่ได้ห้องแล้วบ่นี่
ฮะ
มานี่ในดินมันที่เป็นตาบลุบลงเถอะ
บ่เป็นหยังดอก
ย่านเพิ่นบ่ทันได้ได้เมียนะ
บ่แม่นได้แล้วบ่
เพิ่นทันได้มีลูกมีเมียนะเพิ่นอยากได้เมียอยู่ไหน ที่การหน้าเพิ่นเอาเลย
อวยพรกันนะจ๊ะ
เบิ่นอวยพรน่ะ จะสิหาเมียให้เราอยู่
บ่
เออ
แถวใดล่ะ
เอ้ยบ่ไกลดอก
แถวนี้บ่
เบิดแน่นผู้บ่าวเอ้ยผู้สาว
มันไวเนาะอยู่เรื่องอาหารนำสุเจ้ามันไวอัตโนมัติเนี่ย
ติดต่อให้หลายคนอยู่ ให้เพิ่นเลือกเอาหน้าปก มีแคปชั่นให้เลือกด้วย
เอาโสดนะครับเด้อว่า
ลูกห้าก็มี
ลูกค้าก็ยิงมาดามวะ
แม่น บ่หยอกเพิ่นซื่อๆดอก
บอกเพิ่นได้
เอามาอัน ตู้เสื่อมเด้อสัน
มาเสีย
เอาลวดมานำ
ในแค่ในอีกได้กันในเฮฟูดแค่ได้
อ่า อ่า
ตาแค่ในตัวไหนอ่ะ
เออได้เจ้าที่ละ
เสร็จไปเรื่อยบ่
เออ ดิบักเราอะ
พระอาจารย์ โอ้กำลังว่าสิไปที่ต่ออีกหน่อยนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
น่ะตะกี้แล้วไอ้คนเชื่อปานะแล้วดุงเมีย
เอาเปิดตู้
จะได้จะได้ขายเครื่องบินเขาเลย
ใส่ดินขีดยังใส่ดิน
ที่เจอ
เดี๋ยวต้องห้องคาไหม ให้เพิ่นเชื่อมมาฮอดพี่ก่อน
มันบ่จมแล้วขึ้นมาโลด
ฮะ
มันบ่จม
เป็ด ไปเอาไม้เนี่ยไปห้องตะในเพิ่นสิขึ้นนั่งร้าน
ขึ้นโลดล่ะ
นั่นดิ
ได้เพิ่นสิขึ้นไปเชื่อมห้องคุณได้
จมแล้ว ข่อยโตบ่ใหญ่เลยเนาะ
ทำงานแข่งกับคนได้นี่
เอาเอาแป้นมาเออปูตีมันเนี่ย
เชื่อมสองคน
หาแป้นฮะ
โอ้ถ่ายใกล้กันเนาะ
ใกล้แล้วเนาะ
ว่ามันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นเชื่อมมาฮอดพี่ก่อน
มันหนาปวดมั้งแป้นมันร้อยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิตกคนเทิงพุ่นน่ะ
เอารถเขามันยกได้มันยกรถ
ไม่
จะหนูขึ้นได้บ่ นั่นน่ะ ผู้เสร็จ
โอ้กำลังใจดีบ่ยานอย่างเลยเนาะ
เป็ดบ่
หัวโขกบ่
เด็กๆเจ้าเจ้าภาพให้เสมอ
โอ้บันเสมอแล้วนี่
หัวด้วยนะ
สิแล้วบ่เนาะนี่ฝนนะคะสาธุสาธุนะคะ
ได้เงาเสมอแล้ว
แต่ฝนตกนี่ก็บ่แล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้
ทั้งปลายทั้งคุณโอเคแล้วมันบ่
เอออันตั้งแน่นเลย
ถ้ามันหนอใส่แค่นี้
เอาโอเคแล้วล่ะสำนั่นล่ะ
ต้องบีบไปป้านันเถอะ
มันอ้าได้ เอาใส่เอาไปที่
อืม แจกแจกมันก็อยู่
ก็สิแล้วแล้วล่ะ โอ้ แนวเชื่อม
แม่นผู้อยู่ข้างล่างกับผู้ทรงเล็กกับทรงเล็กเลยเนาะ
มันซอยกันแล้ว เฮาเฮ็ดหยังนี่
ไปคลิปต่อไป ยืนดู
ปอ
เอานะให้กำลังใจ
ต้องหัว
ปัญหานี่จะสิละอยู่ยาก บ่มีหยังเฮ็ดนี่แหละ
ทุกคนก็ต้องการกำลังใจนะคะ งานจะได้เดินเร็ว
ยังยังมีแนวเฮ็ดบ่ คนใส่มาใส่
คนใส่ใส่ได
อันนี้มึงหน้ามัน
ปอ
คนเมื่อวานนี้ เอ้าเจะอยากมีแนวเฮ็ดที่ที่คนเมื่อวานนี้
บ่อ่ะคนก็ได้อ่ะ
แล้วคนก็ตกใส่อีก
ไหนอะทรายอยู่ตรงไหนอ่ะ
นู่นตรงนู่นตรงมอเตอร์ไซค์นู่น
ฮะได้ได้ได้เดี๋ยวคนทรายไป อย่างน้อยก็ได้ทำบ้า
เมื่อวาน
ลงข้างล่างก่อน
เอาโอเคเราทำแล้ว นั่นแหละระวังนะระวังนะอย่าไปใกล้สังกะสี
นั่งลงแล้วมันจะไปนั่งอยู่ในข้างหลัง
ทำงานทำงาน
ดินเป็นหลุมเลย
ตักเลยเอามือเอ้ย เออ ครับตรงนี้นะ
สองเที่ยว โอ้น้องเป็นคือมาบื้นดอกน้องอ้วนกี่
แล้วต่อตัวนี้เอาตั้งไว้ตัวนี้ เออเนี่ยเอาซ้ำตัวนี้แหละ
อะไรสั่นเทียบเด้อกระบื้นแล้วแต่มิ
นี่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  นี่วะเอาตัวนี้นี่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 
ค่ะแล้วแต่แล้วแต่
เออตัวนั้นปล่อยพักนั่นละเอาตามมันน่ะ
เออ
ก็ได้ไปดิพอละพอละเป็นเอามา
จะนอนแล้วก็เลยนี่ไปทำงานแข่งกับฝน
เอาตลับเม็ดไปเนี่ยสิวัดขึ้นนี่
ค่ะ นอนแล้วว่ามีคนตกนะคะ
ตลับเม็ดตลับเม็ด แล้วไม่ใช่กัน
ดูแล
อ้าวทำปะขมักเขม้นมากเลย
ตอล่า
โอเค แป๊บอ่ะจะแป๊บอ่ะ ขอบคุณนะคะ บอลยางไปทำอาหาร
อ่า มาอีกหนึ่งเที่ยว
ตาตลับเม็ดนะมีแต่อันนี้แหละตลับเม็ดนะเป็ด อ๋อ มันข้างเลยมีเด็กของเพิ่น
มาเก็บโตสิไปไม่ได้ไปใช้หรอก
ก็เงี้ยนะ เดินกันกันนะ
เละได้เละได้เละได้สตีนได้
เอาบันไดบ่บันไดเน่าว่านี่จะเป็น
โอ้ยคอยเมื่อบ้านเลยคอย คอยเมื่อ เก็บไอ้เงินคอยอยู่
เอามาถึงพอได้ยืมมั้ง
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ต้องรีบทำงานเลย รอเรื่องแบบนี้ดิ
เอาวัดเลยเจ็ดสิบห้าไปเลย
ฮะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ชมดูได้สวัสดีค่ะ